ค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะตามคำสัญญาไว้ตั้งแต่ EP แรกนะคะ EP ก่อนหน้านี้ว่าวันนี้จะ ทำคลิปนะคะเป็น EP ต่อๆมาเพื่อจะมาอธิบายเรื่องของรายละเอียดแต่ละเมนูค่ะวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดี ครูก็จะมาอธิบายเอาเมนูหลักๆที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาโดยตรงก่อนนะคะเป็นอยู่ในให้อยู่ใน EP นี้นะคะ EP นี้ค่ะจะนำเสนอเรื่องของระบบสืบค้นรหัสนักศึกษานะคะ เมื่อเข้าคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ระบบจะแสดงหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างหน้าต่าง เราก็จะต้องพิมพ์รหัสบัตรประชาชนเข้าไปนะคะว่ารหัสบัตรประชาชนของเรารหัสอะไรนะคะ เขาก็จะทำการ search ค้นหาแล้วก็แสดงเฉพาะชื่อนามสกุลของเรานะคะแล้วก็เป็นรหัสนักศึกษามาให้แต่เนื่องจากโปรแกรมนี้มันเป็นข้อมูลส่วนตัว ครูก็จะไม่ยกตัวอย่างเลขให้นะคะเพราะมันเป็นข้อมูลจริงนักศึกษาก็ลองไป ทดสอบใช้ดูนะคะ ทีนี้มาดูเมนูต่อไปค่ะ เมนูตัวนี้เมนูที่2นะคะเป็นระบบแจ้งผลการลงทะเบียนเรียนเรามาดูกันว่าเทอมนี้เนี่ยเรา ลงทะเบียนวิชาอะไรไปบ้างนะคะอันนี้ครูก็จะทำการไป Copy คัดลอกรหัสนักศึกษามาก่อนหน้าแล้วลองดูนะคะว่าการค้นหาจะเป็นยังไงอันนี้ขึ้นว่าไม่พบข้อมูลนะคะอาจจะเป็นนักศึกษาที่จบไปแล้วนะคะใดๆก็ได้นะคะเดี๋ยวลองเอารหัส อื่นดูนะคะ จะขึ้นไหม นี่นะคะ แสดงว่าเทอมนี้เทอมภาคเรียนที่2นะคะ2566เนี่ยเขา ลงทะเบียน2ตัวนะคะรหัสวิชา อันนี้รหัสวิชาที่1วิชาที่2รวม2วิชาชื่อนี้นามสกุลนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะเป็นตัวอย่าง ส่วนระบบที่3ค่ะแจ้งผลการ เรียนนะคะแจ้งผลการเรียน แจ้งผลการเรียนนะคะจะเลือกได้3ระดับนะคะ1 2 3นะคะ3ระดับเลย ค้นหามี2แบบนะคะถ้าเป็นในมือถือก็จะค้นหา ตัวนี้นะคะจะขึ้นแล้ว นะคะเกรดเฉลี่ยโดยรวม นะคะเกรดเฉลี่ยกิจกรรมตัวนี้นะคะแปลว่า กพชของเขานะคะอันนี้ก็เป็นวิชาบังคับวิชาเลือกนะคะเกรดเฉลี่ยรวมทั้งรวมทั้งจบเลยแล้วก็เกรดเฉลี่ยต่อเทอมนี้เป็นต้นส่วนตัวนี้พิเศษหน่อยสำหรับใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ค่ะสามารถกดดาวน์โหลดผลการสอบของตัวเองได้ด้วยนี่นะคะผลการสอบ แล้วก็สามารถสั่งพิมพ์ได้ อันนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษของผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการสืบค้นนะคะ ตัว ต่อไปส่วนประถมม.ต้นเช่นเดียวกันนะคะ รูปแบบเดียวกันเพียงแค่ต้องไปเอารหัสนักศึกษามากรอกนะคะ ต่อไปผู้คาดว่าจะจบค่ะ ตรงนี้ก็จะต้องค้นหาข้อมูลของผู้ที่จะจบในภาคเรียนปัจจุบันนะคะ เป็นต้นก็สังเกตจากตรงนี้ค่ะ โปรแกรมจะทำการเปลี่ยนแปลงไปทุกภาคเรียนนะคะ สังเกตตรงนี้ให้ดีว่าเป็นปีการศึกษาไหนนะคะอันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะคะ ลอง search ดูเจอไหม แสดงว่าคนนี้จบเทอม266ค่ะ เขามีชื่อนะคะ ชื่อเขาถ้าจบในเทอมนี้จะปรากฏ นี่นะคะ รายละเอียดชื่อทั้งหมด ปปช.ครบหมดแล้วเรียบร้อย รอสอบ NNET อย่างเดียว อย่างนี้เป็นต้น ทำให้นักศึกษาสามารถเตรียมตัวเตรียมความพร้อมได้เบื้องต้นนะคะ ส่วนที่เกี่ยวข้องอีกก็จะเป็น เรื่องของระบบรายงานผลการสมัครสมาชิก ETV ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะทำการลิงก์ข้อมูล ETV ไว้ที่เป็นเว็บไซต์ตรงนี้ นักศึกษาทุกคนนะคะที่ อยู่ในกลุ่มของสกร.ตำบลคลองเตยเนี่ยจะต้องทำการสมัครสมาชิก ETV ไว้แล้วก็มากรอกข้อมูลให้ครูทราบนะคะว่านักศึกษาเป็นสมาชิกของ ETV แล้วนะทำการกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะรหัสนักศึกษาคำนำหน้าต่างๆนะคะวันที่สมัครชื่อผู้สมัครนะคะแล้วก็แนบหลักฐานมาด้วยว่าคุณสมัครจริงนะและทำการกดบันทึกมันก็จะไปอยู่ใน โปรแกรมของครูอยู่ในฐานข้อมูลของครูนะคะจะได้ทราบว่านักศึกษาเนี่ยได้เข้าเป็นสมาชิก ETV แล้วเวลาเราเข้าไปเรียนรู้อะไรเนี่ยเราจะได้เข้าไป ทั้งห้องพร้อมกันได้โดยที่ไม่ติดปัญหาอันนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนอันต่อไปค่ะจะเป็นระบบห้องเรียนนะคะระบบห้องเรียนออนไลน์ระบบห้องเรียนออนไลน์ตัวนี้เนี่ยก็จะผูกพ่วงไปด้วยGoogle Sites นะคะ Google Sites เขาก็จะมีแยกเป็นห้องประถมม.ต้นม.ปลายนะคะมีแผนการเรียนลงทะเบียนเรียนทั้งหมดอย่างนี้ให้ ETV มีลิงก์ให้หมดเลยนะคะ ส่วนของหน้าหลักก็จะมีเรื่องของ ปฏิทินรายภาคนะคะแล้วก็กำหนดการสอบต่างๆอย่างนี้นะคะแจ้งประกาศไว้แล้วก็มีระบบ ดูแลให้ด้วยนะคะแจ้งตรงนี้ไว้นอกเหนือจากนี้ค่ะยังมีลิงก์ภายนอกไปสู่เรื่องของแบบทดสอบออนไลน์สาระความรู้ต่างๆแล้วก็มีเรื่องของห้องเรียนแต่ละระดับและแจ้งผลการเรียนดูในนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะนะคะตรงนี้ก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่เผยแพร่ข้อมูลนะคะ ส่วนต่อไปค่ะแบบบันทึกการเรียนรู้ตัวนี้ที่นักศึกษาจะต้องทำการกรอกข้อมูลสำหรับใครที่ไปพบกลุ่มอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกนะคะกรอกแล้วก็ทำการส่งให้ครูเซ็นส่วนใครที่เรียนรู้ด้วยตนเองหรือว่าเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยก็สามารถเข้ามาที่แบบฟอร์มนี้นะคะแล้วก็กรอกวันที่พบกลุ่ม ครั้งที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ชื่ออะไรนะคะภาคเรียนไหน แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลพอส่งไปปุ๊บข้อมูลก็จะมาถึงครูครูก็จะทำการตรวจแล้วก็ปริ้นเอาเอกสารออกมานะคะแล้วก็ส่งคืนไปให้นักศึกษาเพื่อทำการเก็บไว้ในแฟ้มสะสมผลงานได้นะคะ ส่วนอันอื่นนะคะก็จะเป็นเรื่องของห้องเรียน Metaverse แล้วก็ช่อง YouTube ต่างๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องหลักๆของนักศึกษาแน่นอนนะคะส่วนอันอื่นๆเช่นระบบการส่งงานระบบการส่งงานนะคะก็จะใช้เรื่องของ เวลานักศึกษาทำงานแล้วเนี่ยครูจะมีงานมอบหมายให้ในนี้นะคะแล้วก็เราก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆไฟล์งานก็สามารถดาวน์โหลดได้ด้วยนะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วเอาไปทำแล้วก็ส่งงานกลับมาได้อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ทำการบริการไว้สำหรับนักศึกษาที่เรียนรู้ด้วยตนเองหรือว่าเรียนนอกเหนือจากการควบคุมไปแล้วมีการส่งงานให้ต้นนะคะ ช่อง YouTube ค่ะช่อง YouTube ก็จะเป็นช่องของสกร.ตำบลบางเตยนะคะเราก็จะมีรายละเอียดมากมายมีทั้งประชาสัมพันธ์นะคะเป็นคลิปวิดีโอต่างๆส่วนเรื่องของพอดแคสต์ในตัวนี้ก็คือจะมีเรื่องของพอดแคสต์การเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะจะมีเนื้อหาขออนุญาตปิด จะมีเนื้อหานะคะเรื่องสื่อการประกอบการเรียนรู้ในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของอุทกภัยนะคะเรื่องภัยสู้การสู้ภัยธรรมชาติแล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะเป็นเรื่องของสังคมศึกษารวมด้วยครูก็จะพยายามผลิตผลงานใหม่ๆแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในช่อง YouTube ให้นะคะให้นักศึกษาเข้าไปเรียนรู้นะคะ นี่คือเบื้องต้นที่เราจะนำเสนอเรื่องของว่าระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรแล้วก็น่าเข้าไปศึกษาไหมมันสะดวกรวดเร็วกับการใช้งานไหมนะคะแล้วก็เป็นตัวช่วยที่ดีของนักศึกษาหรือเปล่านะคะตรงนี้ครูก็อยากได้ feedback กลับมาเหมือนว่าอยากได้การไปใช้งานก่อนแล้วกลับมาเจอผลอะไรเจอข้อจำกัดตรงไหนหรือปัญหาการใช้งานตรงไหนเนี่ยนักศึกษาสามารถแจ้งคุณครูได้เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยนำข้อมูลต่างๆไปทำการแก้ไขและปรับปรุงทำให้โปรแกรมหรือระบบเนี่ยดีขึ้นแล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ทีเดียวค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็คงจะมาพา on tour ประมาณนี้นะคะส่วนใครที่อยากรู้ ข้อมูลอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวมาในคลิปวิดีโอเนี่ยสามารถติดต่อหลังไมค์หรือว่าไปสอบถามกับครูโดยตรงได้เลยนะคะตามช่องทางต่างๆที่มีเปิดเผยไว้แล้วก็เผยแพร่ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ ช่องทางของเพจ Facebook นะคะสกร.ตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมก็สามารถติดต่อในช่องของส่งเมสเสจได้หรือแม้กระทั่ง LINE นะคะเราก็ติดต่อกันได้ค่ะยังไงแล้วเดี๋ยว EP หน้าเรามาดูกันว่าเราจะนำเสนอข้อมูลดีๆตรงไหนอย่างไรนะคะ EP นี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ